เราทำอยู่แล้ว มันก็ ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะ suffer มากหรือว่าต้อง spend เวลามากหรือว่าเราต้องใช้เวลาหางานอะไรอย่างอื่นด้วยเงี้ยครับ
จบมาทำงาน เออ
ฮะ
มีคำถาม
ถามอะไรต่อนะ
ใช้เวลาหางานนานไหม
อ๋อหางานประมาณ2 เดือนครับหลังจากเรียนจบก็คือเริ่มสมัครละเริ่มปรับรีซูเม่เพราะว่ารีซูเม่ที่นี่กับไทยมันก็จะ format ต่างกันเนาะมันก็จะมีหลายๆอย่างที่เราจะต้องมาเริ่มปรับเริ่มอะไรแล้วก็ จะเริ่มรู้ตัวแล้วว่ารีซูเม่ที่มัน generic ไปบางทีมันก็ไม่ค่อยมีคนเลือกเราก็ต้องพยายามปรับให้มันเข้ากับประเภทของงานที่เราสมัครด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าจะหาเหมือนกับ trick ในการสมัครงานที่เนี่ยก็แบบหมดไปประมาณเดือนละในการแบบเริ่มหว่านรีซูเม่แล้วก็เอ๊ะทำไมมันไม่มีคนเรียกเราสัมภาษณ์เลยอะไรเงี้ยครับก็เลยเริ่มปรับแผนเริ่มอะไรก็ ประมาณหลังจากเดือนหนึ่งก็คือจะเริ่มมีสัมภาษณ์ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็มาได้ที่งานปัจจุบันนะครับ
มีทริคสำหรับเรซูเม่อะไร
มี trick สำหรับรีซูเม่ก็หลักๆผมว่าก็พยายามปรับให้มันเข้ากับ position ที่เราสมัครอ่ะ คือหว่านเยอะมันก็ดีแต่ว่าจากประสบการณ์ตรงคือหว่านเยอะมันไม่ค่อยมีคนเรียกเพราะว่ามันจะ generic ไปเงี้ยครับ พยายามดูว่าเขามองหาอะไรแล้วพยายามปรับ strength ของเราให้มัน match กับ สิ่งที่เขามองหาอยู่อันเนี้ยจะมีโอกาสที่เขาจะเรียกเรามากกว่า ครับ
มีคำถามไหมคะ
เออ ตอนที่เราหว่านเรซูเม่อะค่ะเรา
เอาไม่
ไปที่ไหนบ้างอะคะแบบว่า
หว่านเรซูเม่ไปที่ไหนมากแบบตามแพลตฟอร์มไหนเผื่อน้องๆแบบอยากจะไปยื่นใบสมัครอะค่ะแบบ
อืม
อ่า
แหล่งหางาน
หลักๆผมใช้สองอย่างครับ LinkedIn กับ Indeed อันนี้คือเหมือนมันเป็นแบบแพลตฟอร์มสายไอทีที่แบบคนเขาใช้กันเยอะๆอยู่แล้วก็จะเป็นสองตัวเนี้ยครับ แต่ว่ามันก็มีอื่นๆนะมี Glassdoor ก็ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้สมัครเข้าไปดู รีวิวบริษัทมากกว่าว่าคนข้างในเขา แอบบ่นอะไรบริษัทบ้างมีอะไรต้องระวังไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ Glassdoor ก็จะช่วยอยู่
ต้อง research สองฝั่ง
เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราหางานอย่างเดียวเราก็ต้องดูด้วยว่าแบบบริษัทที่เราเข้าไปมัน match กับเราหรือเปล่าด้วยเพราะว่า มันก็เป็นส่วนแบบ major ของชีวิตอะเนาะงานเราก็ต้อง happy กับงานที่เราทำด้วย
ค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ข้างหลังๆก็ยกมือได้นะคะ <laughs> ถ้ามี
ถ้ายังนึกคำถามไม่ออกนะคะ เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์เพิ่มแล้วกัน จะได้รู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่งนะคะ คือหลาย ๆ คนที่พี่รู้จักเนี่ยย้ายมาที่นี่ตั้งแต่อายุน้อยๆยังไม่มีครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย หลาย ๆ คนก็หวังว่าจะให้ลูกมาเติบโตที่นี่นะคะ เพราะว่าการศึกษาที่นี่อันที่หนึ่งคือมาจาก tax dollar ของเราเอง นะคะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเนี่ยจะใกล้เคียงกันหมดไม่ว่าจะอยู่ในเขตไหนนะคะอย่าซีเรียสเรื่องว่าโอ้ยโรงเรียนนี้นะเกรดเฉลี่ยมากกว่าโรงเรียนนี้ 2% อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ต้องเครียดนะคะเอาตัวเราให้รอดไม่ต้องห่วงลูก นะคะทีนี้ถ้าพี่ถามนนท์กับจีนว่า ถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ยจะทำอะไรที่ต่างจากทำมาไหม
อืม
โอ้สำหรับจีนคงมาเร็วขึ้น <laughs> เพราะว่าพอมาถึงแล้วแบบว่า
ใช่ วางแผน
เพิ่งซื้อบ้านไปใช่ไหมคะก็เลยรู้แล้วว่าแบบ ดูจากแบบว่า neighborhood อะไรอย่างเงี้ยแบบเสียดายมากทำไมเราถึงไม่มาให้เร็วกว่านี้ <laughs> เพราะว่าแบบว่าตอนนี้ราคาบ้านที่โตลอนโตมันสูงมากจริงๆก็เลยแบบว่า ถ้าเกิดสมมุติเราได้มาเร็วกว่านี้นี่สงสัยเราจะมีตัวเลือกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นค่ะ
จริงๆจริงๆเหมือนกันเลยครับคือ4 ปีราคาบ้านมันขึ้นมา40-50%เลยอ่ะ ก็จะแบบเฮ้ย คือถ้าเกิดเรามาเร็วกว่านี้เราคงไม่ต้องจ่าย mortgage หนักขนาดนี้ ครับ
ประมาณนั้นค่ะแต่ว่าจริงๆก็แอบคิดถึงด้วยว่าในอนาคตมันจะยิ่งแย่ไปกว่านี้หรือเปล่าแล้วเขาจะมีอะไรที่แบบช่วยเราได้บ้างไหมนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
จริงๆแล้วเรื่องราคาบ้านนะคะมันไม่มีใครทราบว่าหลังจากโควิดแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่อยากให้คนที่มาใหม่เนี่ยท้อกำลังใจให้รู้จักตลาดให้ดีถ้าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เรายังไม่ควรจะต้องซื้อบ้านอย่าไปทุกข์เพราะเราซื้อบ้านไม่ได้นะคะหาที่เช่าไปก่อนแล้วก็เนี่ยสองคนนี้นะซื้อบ้านแล้วนะยังมีที่ว่างข้างล่างนิดหน่อยให้เช่านะคะคือชีวิตยังมีทางออกอยู่เสมอไม่ต้องหมดกำลังใจและที่สำคัญที่สุด keyword ที่พี่จับได้จากนนท์ก็คือตอนแรกเดือนแรก2 เดือนแรกเนี่ยโหส่งเรซูเม่ไปเยอะมากเลยแต่ผมเห็นว่าไม่เห็นมีคนเรียกไปสัมภาษณ์ผมก็เลยกลับมาปรับเรซูเม่เห็นไหมคะว่าทางออกของเขาคืออะไรแทนที่จะหมดกำลังใจเขาหันมาปรับเรซูเม่นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เราเรียนรู้ได้นะคะ
อุ้ยอย่างนั้นมีเล่าต่อ
มีเล่าต่อ
อ๋อของจีนตอนที่แบบได้งานจากไทยมาค่ะก็มีหลายคนถามเหมือนกันว่าแบบว่าทำยังไงถึงได้จากไทยมาได้เพราะว่า มันจริงๆมันเป็นทางที่ทุกคนอยากจะตามอยู่แล้วเนาะว่าแบบว่า perfect case เลยคือเราอยู่ไทยเสร็จแล้วเราก็ได้งานที่แคนาดาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ไทยเนี่ยแหละอะไร คือจะบอกว่าก็ยากเหมือนกัน <laughs> คือตอนแรกที่บอกว่าเริ่มวางแผนตั้งแต่ปี 2020อะค่ะ ตอนนั้นจำได้ว่าแบบหว่านเรซูเม่ไปเยอะมากเหมือนกัน เรียกว่าเป็น นับไม่ถ้วนเลยดีกว่า แล้วใช้เวลาเป็นเวลาหลายเดือนอยู่เหมือนกัน ที่จะแบบว่าก็คือแต่ส่วนหนึ่งก็คือเหมือนทำงานไปด้วยอะไรไปด้วยก็เราก็ไม่ได้เร่งร้อนอะไรขนาดนั้น แค่แต่ว่าเราก็กลับมาดูอีกทีเอ้ย3 เดือน4 เดือนผ่านมาละมันไม่มีอะไรที่ คือเรียกว่าไม่มีคนสัมภาษณ์เลยดีกว่า <laughs> คือฟังดูเหมือนไม่มีความหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็เลยแบบเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรามีอะไรที่เราจะพอทำได้อีกมั่ง อะไรอย่างนี้ ก็เลยลองแบบ ไม่มั่นใจว่ามันเกิดขึ้นที่ตรงไหนเรซูเม่เราไม่ดีหรือว่าเป็นเพราะอะไร ก็ เลยหาทางหรือคือเรียกว่าอะไร challenge ตัวเอง ไปลองสมัครบริษัทใหญ่มากๆดู ที่เป็นบริษัทที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว เสร็จแล้วก็ปรากฏว่า เอ้ยเขาเรียกเราสัมภาษณ์ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไม่มีเลย บริษัทไม่รู้จักก็ไม่เรียก <laughs> อันนี้บริษัทใหญ่มากแต่เขาเรียกไปแฮะอะไรเงี้ยเราก็เข้าไปสู่รอบที่แบบเป็นรอบลึกๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาถึงได้บอกว่าเออมี candidate ที่ฟิตมากกว่าอะไรทำนองนั้นเราก็ไป แต่ว่าตอนนี้เรารู้ละเฮ้ยมันไม่ใช่นี่หว่าเรื่องเรซูเม่หรือมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเราความสามารถไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาสัมภาษณ์เราแล้วเขาก็ดู happy อะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นเป็นจุดไหนก็เลย มาคิดไปต่อว่าเออ มันจะมีระบบสกรีนของตัวบริษัทเองอะค่ะที่ตอนตั้งแต่แรก ๆ เลยตอนที่ขอเรซูเม่ไปเขาจะถามว่าเรา eligible to work หรือเปล่าประมาณเนี้ยค่ะ แล้วตอนนั้นเราไม่มีวีซ่าไม่มีอะไรเลย เราก็ต้องตอบว่า no อย่างเงี้ย หลังจากนั้นคือแบบว่าสังเกตว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตอบ no เนี่ยมี reject letter มาอยู่บ้าง
หายเลย
หรือไม่ก็โดน ghost ก็คือหายไปเลย ประมาณนั้น เราก็เลยคิดว่าแบบเออ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยส่วนที่เราต้องปรับอาจจะเป็นเรื่องนี้ก็คือเรื่องที่ว่าเราไม่สามารถตอบได้ว่า eligible to work เป็น yes <laughs> เพราะฉะนั้นน่ะสุดท้ายแล้ววิธีทางแก้ของเราก็คือโอเค งั้น you ต้องเรียนแล้วแหละ <laughs> you ต้องไปเรียนเพื่อที่ว่าฉันจะได้สถานะ work visa มาแล้วฉันจะได้ตอบ yes สักที นั่นแหละ เสร็จแล้วพอเรา work ไปทางนั้นใช่ไหมคะ สุดท้ายได้เป็น work visa มา หลังจากนั้นจีนก็เริ่มหว่านอีกรอบหนึ่ง คราวนี้ก็คือเหมือนเดิมเลยเรซูเม่เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย เพียงแต่ว่าตอนที่เขาถามในเว็บไซต์ว่า eligible to work หรือยังเราตอบ yes ได้ หลังจากนั้นก็คือเริ่มเห็นชัดเจนว่าจากศูนย์แบบมันเริ่มกลายเป็นแบบสัก10% 20%อะไรอย่างเงี้ย คืออย่างน้อยเขาเริ่มมาสัมภาษณ์เราละ พอเขาเริ่มมาสัมภาษณ์ปุ๊บเราก็เริ่มขายได้อะไรเงี้ย เริ่มขายความสามารถตัวเองได้ จนแบบสุดท้ายแล้วงานที่ได้จากไทยมาค่ะ ก็คือมีงานอยู่ตัวหนึ่งด้วยบริษัทอยู่มอนทรีออลเขาบอกว่าเขาจะสปอนเซอร์ให้ด้วย แต่ว่าเผอิญไปอยู่มอนทรีออลเราก็กลัวว่าแบบทาง PR แล้วเราไม่ได้ภาษาฝรั่งเศสอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่เอาไป แต่ว่าระหว่างทางก็คือแบบมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันไม่ได้แบบว่าเฮ้ย ดูแบบโปรไฟล์หรูหราอะไรมาจากไทยแล้วได้มาจากไทยได้ง่าย ๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พองานที่ได้ปัจจุบันนะคะที่บอกว่าสุดท้ายไป ย้ายมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นโยกย้ายภายในบริษัท อันนั้นอะคิดว่านะคะนี้ส่วนตัวคิดว่าได้เพราะว่าเหมือนกันก็คือเพราะว่าเราสถานะเรามั่นคงแล้วเรามี work visa เราสามารถย้ายมาปุ๊บทำงานทันทีบริษัทไม่ต้องช่วยอะไรเรามาก ประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยแบบเออโอเคถ้าอย่างนั้นก็ดี work ทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอย้อนกลับไปเรื่องซื้อบ้านได้ไหมฮะ ตอนซื้อบ้านมีปัจจัยอะไรบ้างครับแบบในการดูทำเลหรือว่าในการเลือก บ้านที่ซื้อ
ก็พอตอนจะซื้อบ้านใช่ไหมครับตอนนั้นก็เริ่มตัดสินใจแล้วเออเราจะมีลูกกันเนาะเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญเลยก็คือเราต้องดูว่าสภาพแวดล้อมมันเหมาะกับการเลี้ยงลูกหรือเปล่า ก็อย่างบ้านที่ซื้อปัจจุบันก็คือมันจะแบบ มีสนามเด็กเล่นตรงข้ามบ้านเลยครับก็คือข้ามถนนไปเป็นสนามเด็กเล่นเลยแล้วก็มีโรงเรียนที่อยู่ใกล้บ้านที่แบบเดินไป5 นาทีถึงอะไรเงี้ย ก็คือเอาจริงๆก็คือดูเผื่อลูกไว้เป็นหลัก แล้วก็ทำเลเดินทางด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
จริงๆคล้ายๆตอนที่มาอยู่ใหม่เราก็จะต้องไปสำรวจ survey สถานที่อะไรเงี้ยค่ะว่าเป็นยังไง ถ้าซื้อบ้านมันก็จะมีช่วง Open House ที่ก็จะมีบ้านหลายๆที่เขาจะขายอะค่ะเปิดให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้อะไรเงี้ยช่วงนั้นก็เดินสายเลยค่ะ <laughs> Open House ไปโน่นแบบวันหนึ่งไปสักประมาณ4-5บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปดูว่าย่านไหนที่เราชอบเพราะว่าตอนแรกเราก็ไม่รู้จักย่านเนาะ เราแค่ว่าเราแค่ชอบแบบโซน North York อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคงั้นเราจะอยู่ถ้าเป็นไปได้เราจะอยู่แถว North York แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋อแล้วก็เรื่องงานด้วยว่าแบบว่าคนนี้เขาจะ ต้องทำงานเข้าออฟฟิศอยู่ค่ะส่วนจีน work from home ตลอดก็ไม่ได้ติดอะไรอยู่แล้วแต่ว่าพอออฟฟิศเขาต้องเข้าออฟฟิศเรื่อยๆเนี่ยก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ก็อยากได้ในโซนที่อยู่ใกล้ที่ทำงานเขา ก็เป็นเรียกว่าอะไรวิธีคิด common common simple simple <laughs> ประมาณนั้น
ได้ครับขอบคุณมากนะครับพี่จิตรพี่นนท์